สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ตอนนี้จะบอกว่า เจ้าของเชิญออกวันนั้นเลยจ้ะ เออ เชิญออกเลยพร้อมกับเงินเดือนอีกสองเดือนล่วงหน้า แล้วก็ไม่ต้องกลับมาทำงานอีก
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆเป็นกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะนะคะ วันนี้นะมี่อยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยเนาะถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่แคนาดาตอนนี้นะคะ หลังจากที่รัฐบาลสั่งปิดไม่ว่าจะเป็นบริษัทแล้วก็ร้านค้าต่างๆนานาตอนนี้ปิดกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็รวมไปถึงบริษัทของสามีมี่ด้วยเนาะ ตอนนี้ก็กลายเป็นคนตกงานกันไปหมดแล้วนะ ถามว่ารัฐบาลที่เนี่ยเขาช่วยเหลือคุณยังไงบ้าง วันที่มี่ทำคลิปวิดีโอวันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ วันที่สี่เมษายนตรงกับวันเสาร์เนาะ เขาก็จะให้ ประมาณนะตอนนี้ที่มี่ได้ยินก็คือประมาณห้าร้อยเหรียญนะคะ ต่อสัปดาห์ก็คือเท่ากับ สองพัน เหรียญต่อเดือนนะคะ ถามว่าเยอะไหมน้อยไหมมันก็ดีกว่าไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนานแค่ไหนแล้วก็มันฉุกฉุกละหุกมากเนาะ แต่เขาก็ถือว่าช่วยเหลือเรา แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟใครที่ผ่อนบ้าน ค่ารถหรือว่าอ่า tax ภาษีของปีปีนี้นะคะ คุณสามารถที่จะจ่ายย้อนหลังได้นะ ไม่ได้ยินที่เมืองไทยก็มีนะที่ว่าผ่อนผันในเรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ แต่ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับลดลดลดค่าน้ำค่าไฟให้เนาะ แต่ที่นี่เขาจะแบบว่าให้คุณไปจ่ายย้อนหลังหมายถึงว่าให้คุณผ่อนไปหมายถึงว่ายืดระยะเวลาแล้วคุณมาจ่ายที่หลังได้เนาะ แล้วทีเนี้ยวันนี้ประเด็นที่มี่อยากจะมาเล่าวันนี้มันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นที่ทำงานของมี่เนาะ แล้วก็จะบอกว่าที่ทำงานของมี่เนี่ยมี่ทำงาน pharmacy pharmacy ไม่ปิดนะคะ การที่ไม่ปิดเนี่ยวันนี้มี่มีเรื่องราวหลายๆเรื่องหลังจากที่มี่เข้าไปทำงานได้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็จะได้รับรู้เรื่องราวหลายๆอย่างวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตมารวมกันเลยทีเดียวเนาะมี่จะพูดให้ฟังว่าณตอนนี้สถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยหลายๆคนก็กลัวกันมากเลย แล้วก็มีหนึ่งในนั้นคือจริงๆมันมีหลายคนแหละนี่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้ดีรู้มากรู้กว่าเราในเรื่องเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะได้หยุดงานแล้วได้เงินด้วย คือมันก็จะมีคนที่ฉลาด ในเรื่องเกี่ยวกับซอกแซกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เงิน แต่การที่คุณจะได้เงินในเรื่องเกี่ยวกับขอเรื่องเกี่ยวกับ อี ไอ เนี่ย คุณจำเป็นที่หมายถึงบริษัทของคุณจำเป็นต้องปิด เอ่อโรงงานคุณปิดอย่างเงี้ยคุณถึงจะสามารถขอได้ขอได้เนี่ยเท่ากับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของคุณนะแล้วก็จะได้ประมาณห้าร้อยเหรียญอย่างนี้แหละโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงานก็จะมีพนักงานอยู่คนนึงอันนี้มีมาเล่าให้ฟังในในกรณีที่เขาพยายามมากๆเพื่อที่จะทำการอยู่หนึ่งเขากลัวมากๆด้วยเขามีความรู้สึกว่าทำงานอยู่ที่เนี่ยมันมีความไม่ปลอดภัยเขาก็เลยมีความกลัวล้างมือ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  ตลอดเวลาเลยนะคนนี้แล้วก็ได้ทำการไปคุยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานพอไปคุยเนี่ยเขามีความกลัวพอไปพูดให้หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนฟังทุกคนก็เลยพากันกลัวกันไปหมดจากที่กลัวอยู่แล้วเนาะแต่มี่น่ะไม่ได้รวมอยู่กับพวกเขาไงแล้วก็จะได้ยินจากเด็กๆน้องๆมาเล่าให้ฟังเนาะทีเนี้ยหลังจากที่เขาคุยกับเพื่อนร่วมงานก็เริ่มลามไปจนคุยไปจนถึงหัวหน้ารองหัวหน้าคือไปถามเรื่องนี้แหละเขาใช้คำพูดว่าเฮ้ยทำไม ร้านโรงตรงอื่นบริษัทอื่นแล้วก็ฟาร์มาซีบางที่ปิดทำไมที่นี่ไม่ปิดทำไม เราไม่สามารถที่จะขอ เป็นเงินตกงานได้เหรอก็คือ อี ไอ นี่แหละทำไมคุณเขาไม่สามารถขอตรงนี้ได้เหรอก็ไปถามกับหัวหน้าเราหัวหน้าของเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันหลายรอบแล้วเออถามบ่อยมากแม้ว่าจะโทรศัพท์มาไม่ว่าจะมานั่งคุยกันจนกระทั่งวันหนึ่งที่ไม่ได้ยินก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละเมื่อประมาณน่าจะเป็นวันอังคารนี่แหละเออก็จะมี เจ้าของเลยว่ะมาเลยเข้ามาปิดประตูนั่งคุยแล้วห้องมี่ก็ติดกับห้องนั้นเราก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างเขาก็จะพูดเหมือนกรณีว่าเขาอยากจะให้ที่ฟาร์มาซีเนี้ยปิดเออแล้วจะไปสั่งเขาได้ไหมเออถามว่าจะไปสั่งเขาได้ไหมก็ได้ยินว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะ ให้เงิน อี ไอ คุณได้คนเดียวเพราะพนักงานก็พึบเลยเขาจะไม่สามารถมาจ่ายเงินให้คุณได้คนเดียวโดยการที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงานแต่คนอื่นยังทำอยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยกลายว่าแต่ถ้าคุณอยากจะยื่นคุณลองไปยื่นกับลองโทรศัพท์ไปยื่นกับอ่า อ่าทางของคุณคุณลองไปซิกแซกเอาเองถ้าคุณสามารถทำได้พนักงานคนนี้ก็มั่นใจว่าได้แน่นอนพอได้แน่นอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ขอเลยขอกับหัวหน้าเลยว่าเขาจะไม่เข้ามาทำงานเขาจะไปยื่นขอ อี ไอ โดยที่หัวหน้าของเราเนี่ยเขาก็เครียดอ่ะเขาเครียดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีหลายคนเนาะที่แบบว่ากลัวนั่นกลัวนี่อยู่แล้วเขาก็จะต้องมาเปลี่ยนตารางหาหาคนมาทดมาแทนแทนพนักงานคนนี้โดยที่เขาก็เอาคนนี้ออกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับมาทำงานอีกครั้งก็ต่อเมื่อ อ่าโรคโควิดหาวัคซีนเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะกลับมาทำงานซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอีกนานแค่ไหนหัวหน้าเราก็เอาอะไรเอาชื่อของเขาออกไปหาเด็กมาแทนมามาแทนแทนพนักงานคนนี้พอหาได้เสร็จเรียบร้อยรู้ปะเกิดอะไรขึ้นคนนี้หายไปวันนึงไปติดต่อกับทางรัฐบาลว่ะเออไปโทรคุยเสร็จปุ๊บสรุปแล้วคืออะไรรู้ปะไม่ได้เออมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า ที่ทำงานคุณยังไม่ปิดไงเออมันยังเปิดอยู่อะเออมันไม่ได้ปิดไงคุณจะไปขอเงินตกงานมันก็ไม่ได้นึกออกไหมเขาก็เลยโทรกลับมาโดยที่หัวหน้าเราไม่อยู่วันนั้นเขาโทรกลับมาแล้วก็มีพนักงานรับแทนแล้วก็บอกว่าให้ช่วยเอา ชื่อของเขาอะกลับเข้ามามาที่ตารางงานได้ไหมเพราะว่าเขาไม่สามารถขอ อี ไอ ได้เออเพื่อนร่วมงานก็จำเป็นต้องไปโทรศัพท์หาหัวหน้าเพราะหัวหน้าเขาหยุดพอดีโทรศัพท์ไปช่วยเอารายชื่อเอาชื่อของเขาเนี่ยเออทำงานเหมือนเดิมได้ไหมกลายเป็นยุ่งวุ่นวายไปอีกแล้วก็เป็นวันศุกร์เขาก็ได้เดินทางกลับมาทำงานคือหายไปได้แค่วันเดียวอะเออไปทำการพยายามที่จะยื่นเพื่อที่จะได้เงินตกงานให้มากที่สุดสุดท้ายมันทำไม่ได้มันทำเรื่องไม่ได้เขาก็จะต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมเออเป็นมี่มี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็หน้าแตกพอสมควรนะสุดท้ายแล้วเขาจำเป็นต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมทีเนี้ยมี่ก็จะมาเล่าอีกหนึ่งคนคนเนี้ยนะมี่จะบอกว่าถ้าใครนะได้ติดตามคลิปวิดีโอมี่น่าจะประมาณเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมา มี่เคยมาบ่นอะเออมาบ่นให้เพื่อนๆฟังเนาะในเรื่องเกี่ยวกับว่า เฮ้ยมี่มีปัญหากับเด็กคนหนึ่งที่เขาทำงานอยู่ในแผนก cosmetic ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนั้นที่มี่บ่นมากๆเลยเนาะจากมี่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะเออมี่จะบอกว่า เด็กคนนี้นะทำงานนี่ก็น่าจะประมาณน่าจะปีแล้วมั้งเขาทำงานอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาเพิ่งโดนเชิญออกเมื่อ สองวันที่ผ่านมาคือให้เงินเดือนไปเลยสองเดือนแล้วเชิญออกไปเลยเออมีแบบทุกคนที่ตกใจกันมากว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ น้องคนนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาว่าเป็นคนที่พูดพูดไม่เป็นอ่ะใช้คำพูดไม่เป็นเวลาพูดกับใครมี่กับห่างกับเขาอายุห่างกันเยอะมากเลยนะแต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าคุณจะอายุมากอายุน้อยการงานคุณมากน้อยแค่ไหนเขาไม่สนใจเขารู้แต่ว่าเท่าเทียมกันเวลาพูดเวลาจาเขาก็จะน้ำเสียงไม่ค่อยแบบคือพูดไม่เป็นอ่ะพูดไม่ดีอะไรเงี้ยทีเนี้ยจะบอกว่าหลังจากที่ เรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงมี่จะพูดให้ฟังก่อนว่าก่อนที่จะเกิดนะหัวหน้าของมี่มีสองคนมีรองหัวหน้าเนาะแล้วก็ก็คือ supervisor นั่นแหละกับหัวหน้า supervisor เนี่ยเขาลาพักร้อนไปได้หนึ่งเดือนแล้วพอเขากลับมาหัวหน้าก็ลาพักร้อนประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วกลับมาสองคนนี้เขาไปพักร้อนแล้วกลับมาทำงานแต่ทีเนี้ยหัวหน้าของ cosmetic จำได้ไหมที่เขาเข้าข้างทางลูกน้องของเขาอะเขาเอาไปพูดต่อว่าเนี่ยสองคนเนี้ย เดินทางเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้แล้วกลับมาเนี่ยแน่นอนเราอะจะไม่กลัวได้ยังไง ในเมื่อสองคนนี้ไม่ได้กักตัวสิบสี่ไม่ได้กักตัวสิบสี่วันอะเออแล้วกลับมาทำงานแต่สองคนนี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นแต่คนก็เมาต่อจากคนหนึ่งเป็นสองคนสามคนสี่คนสุดท้ายแล้วหัวหน้าของเขาเนี่ยไปพูดให้พนักงานมีสองคนใน cosmetic นั้นคนแรก ไปพูดให้ฟังเสร็จปุ๊บคนนั้นขอลาก่อนเลยสองอาทิตย์เลยไม่มาทำงานเป็นไงหนักไปอีกหัวหน้าเขาก็เลยกลายเป็นเหลือสองคนหนึ่งในนั้นก็คือเด็กคนที่มีปัญหากับมี่นี่แหละรายนี้นะมี่จะบอกว่ากลัวแบบขึ้นสมองไปเลยอะพอได้ยินการที่แบบว่าหัวหน้าเข้ามาเล่าอะ จากเพื่อนร่วมงานหนึ่งคนลาไปแล้วว่าเหลือเขากับกับหัวหน้าเนี่ยอ้าวทีนี้ทำไงกลายเป็นว่าเอาไปพูดต่อไปพูดต่อให้กับคนนู้นฟังคนนี้ฟัง พูด ลับหลังอ่ะหัวหน้าของเราทีเนี้ยก็มีคนเอามาเล่าให้หัวหน้าเราฟังว่าคนนี้เอาไปพูดว่าเขาน่ะเป็นการที่ไปพูดลับหลังหัวหน้าเราก็รับฟังมามาเรื่อยๆมันก็ไม่นานนะประมาณสักวีคสองวีคนี่แหละก็ได้รับฟังมาตลอดสุดท้ายแล้วมันมีอยู่วันนึงมี่เข้าไปที่ทำงาน ตอนนั้น ตอนนั้นมี่ทำงานก็ประมาณเจ็ดโมงเนาะประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ยเขาก็เริ่มพนักงานเริ่มมากันแล้วไงพอมาเด็กคนนี้มาถึงปุ๊บนะมาด้วยใส่แมสมาเลยนะถามว่าดีไหมมันก็ดีถ้าเป็นเมืองไทยแต่ที่นี่มันไม่มีใครใส่กันไงอย่างที่บอกเขามาด้วยแมสมาด้วยถุงมือมาถึงปุ๊บแล้วก็หน้าตาขึงขังไม่พอใจเสร็จปุ๊บหัวหน้าของเราก็ถามเฮ้ยเป็นยังไงสบายดีไหมคนนี้ตอบไปจะสบายได้ยังไงในเมื่อคุณน่ะป่วยขนาดนี้คุณสองคนป่วยมาทำงานและทำให้ฉันเนี่ยต้องกลัวลนลานกลายเป็นพูดสวนกับหัวหน้าของเราหัวหน้าเราก็เลยโมโหแล้วก็อีกคนที่เป็น supervisor เนี่ย หลังก่อนหน้านั้นน่ะที่เขาไป holiday กลับมาเนาะจากที่เขาพูดกันคนนู้นพูดมากพูดพูดจนเขารำคาญเขาเลยตัดสินใจขอลาหนึ่งอาทิตย์เขาก็เลยตัดสินใจไปตรวจการที่เขาไปตรวจเนี่ยใบมันยังไม่ออกมาไงการที่ใบมันยังไม่ออกมาว่าเขา negative อะ รายนี้มันก็ยิ่งกลัวไปอีกก็เลยยิ่งพูดใส่หัวหน้าเราว่าแล้วทำไมอ่า supervisor ไม่มาทำงานล่ะเออทำไมเขาต้องขอลาหยุดด้วยในเมื่อเขาไม่ได้เป็นท้ายหัวหน้าเราโมโหมากทำยังไงจ้าหัวหน้าเราก็ไปคุยกับ เจ้าของสิทีนี้แล้วทีนี้เจ้าของเราอ่ะก็ได้ไปคุยกับเด็กคนนี้ที่แผนก cosmetic ทีนี้ก็ไปพูดใส่กับเจ้าของว่าเออเนี่ยคุณนะไม่ควรที่จะให้เขามาทำงานคุณไม่ควรที่จะทำอย่างนี้คุณไม่ควรคือเขาใช้คำพูดแบบนี้กับเจ้าของว่าสุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะตอนนี้จะบอกว่า เจ้าของเชิญออกวันนั้นเลยจ้ะเออเชิญออกเลยพร้อมกับเงินเดือนอีกสองเดือนล่วงหน้าแล้วก็ไม่ต้องกลับมาทำงานอีกทีนี้เกิดอะไรขึ้นหัวหัวหน้าของเขาอะคนที่เข้าข้างกันอะนึกออกไหมที่มี่ทำคลิปที่แล้วอะหัวหน้าของเขาโกรธมากเลยนะเพราะว่าวันที่โดนให้ออกอะหัวหน้าเขาไม่มาทำงานเออพอมารู้เนี่ยเขาก็โกรธมากสุดท้ายแล้วเขาก็มานั่งคุยก็คือ ประมาณว่าก็ ใช้คำพูดไม่ดีเป็นคำพูดที่ไม่สมควรที่จะพูดกับเจ้าของไม่สมควรที่จะพูดกับคนที่เป็นอ่าบอสที่นี่คุณไม่สมควรที่จะใช้คำพูดอย่างนี้ถ้าคุณกลัวมากก็เชิญคุณออกไปเลยจ้ะสุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ตกงานไปเลยเอออันนี้มี่พูดจากใจมี่เลยนะว่า มี่น่ะทำงานอยู่ที่ pharmacy เนี่ยถามว่ามี่กลัวไหมมันก็กลัวแหละแต่มี่น่ะถือว่าถ้าตัวมี่เนี่ยแทบจะไม่ได้สัมผัสใครเลยตัวมี่เนี่ยจะอยู่ในห้องด้านหลังซะส่วนใหญ่แต่คนที่เป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีกลัวบ้างแต่แล้วตอนนี้ที่ pharmacy มันก็มีมาตรการตรงที่ว่า คนที่จะมาซื้อของที่ pharmacy เนี่ยมันจะต้องมีการถามกันก่อนหรือสอบถามเป็นจะมีน้องคนนึงนะทำตำแหน่งนี้โดยตรงว่าใครเข้ามาก็จะถามเลยว่าคุณได้เดินทางไปไหนมาหรือเปล่ารวมถึงมอนทรีออลด้วยนะคุณได้เดินทางไปหรือเปล่าเพราะว่ามอนทรีออลฝั่งนั้นคนติดเยอะดังนั้นก็จะถามด้วยสองก็คุณคุณไม่สบายหรือเปล่าเจ็บคอป่วยตรงไหนหรือเปล่าเสร็จปุ๊บก็จะมีการให้น้ำยาล้างมืออะไรเรียบร้อยเลยแล้วก็รถเข็นเนี่ยจากตอนแรกเรากะว่าจะให้สิบคนเท่านั้นที่เข้ามาซื้อของได้ตอนนี้ณวันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมเมื่อวานวันศุกร์เนี่ยเขาคัดเหลือแค่สี่คนเองนะหมายถึงว่าแค่สี่คนเท่านั้นที่จะสามารถซื้อของที่นี่ได้ดังนั้นนะมี่จะบอกว่าถามว่ามี่กลัวไหมนะ อย่างที่บอกว่ามันก็กลัวแหละแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณจะไปสั่งเจ้าของให้ปิดปิด pharmacy ได้มันไม่ได้หมายถึงตัวเขาเป็นคนจัดการไงนึกออกไหมแล้วก็อีกอันนึงที่มี่คิดเลยนะว่าการที่ pharmacy ยังเปิดอยู่เนี่ยเออ มันก็ทำให้คุณมีงานทำใช่ไหมเออมันก็มีงานทำอ่ะหลายๆคนที่ตกงานโดยที่ไม่ทันรู้ตัวแล้วก็ได้รับเงินแค่ห้าร้อยเหรียญต่อวีคเนี่ยบางคนเขาก็ไม่พอใช้นะเออนึกออกไหมมี่นะยังนึกในใจมันก็ดีกว่าคุณตกงานไหมวะอะไรอย่างเงี้ยอย่างถึงว่าเขาสั่งให้คุณทำอะไรล้างมือแล้วก็ใส่แมสหรืออะไรก็ตามทำตามนั้นตัวมี่เองตอนนี้ก็ไปทำงานกลับบ้านไปทำงานกลับบ้านไม่ไปไหนเลยดังนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราป้องกันแล้วมี่คิดว่ามันน่าจะช่วยเราได้ วันนี้เนาะมี่ก็อยากจะมาเล่าเรื่องสถานการณ์นะคะในที่ทำงานของมี่ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะโอเคค่ะวันนี้มี่ก็มาขอฝากนะคะวิดีโอนี้ยังไงขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพอย่าลืมล้างไม้ล้างมือใส่แมสเวลาไปไหนมาไหนด้วยเนาะวันนี้นะคะมี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ